นี่คือร้านเด็ดที่เจ้าถิ่นบอกว่าอร่อยต้องกิน ของกินร้านเด็ดตลาดเซฟวันโกที่แม่ค้าออกมาบอกเองเลยว่ามาที่นี่ต้องกินร้านนี้
ทางหูลู่เหรอคะ
ร้านนี้
เป็นข้าวหมูกรอบ
นี่
ร้านข้างเลยเหรอคะ
แล้วก็ร้านนี้
ข้าวแจ่วคอหมูย่าง
เจ้าถิ่นบอกมาเองอร่อยทั้งนั้น
อืมอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
วันนี้เราจะได้กินร้านเด็ด ๆ อะไรที่นี่ดูกันเลย
ไปบ้าง
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเซฟวันโกค่ะทุกคนเราจะมาหาของกินเด็ดที่นี่ วันนี้เราจะไม่จำกัดงบ ไม่มี ยี่สิบ บาท ไม่มี สี่สิบ
อืม
บาทห้ามเกินเท่าไหร่ไม่มีเลยค่ะ
อืม
มีแต่ร้านเด็ดร้านอร่อยทั้งนั้น ถ้าลำพังให้เราหาร้านเด็ดเองมันก็จะเข้าข้างตัวเองเกินไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นร้านเด็ดวันนี้จะเป็นร้านที่พี่ๆแม่ค้าบอกต่อกันเท่านั้น
ใช่ ให้เจ้าถิ่นเขาบอกเหรอ
ใช่ให้พี่ๆแม่ค้าให้เจ้าถิ่นเป็นคนบอกเลยว่าหนูมาตลาดเซฟวันโกต้องกินร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้กินของอร่อยร้านอะไรบ้างตื่นเต้นนะเนี่ยไม่เคยแบบว่าทำคลิปไม่จำกัดงบเลย
จำกัดมาเยอะแล้วไงก็อดกินของที่อยากกินเลยดิ
ใช่วันนี้เราจะต้องได้กินแต่ของที่อร่อยแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะได้กินอะไรบ้างไปค่ะไปหาของกินอร่อยอร่อยกัน เรายังไม่ได้สักร้านแต่เรามีเจ้าถิ่นที่เป็นเจ้าถิ่นอยู่แล้วทุกวันคือพี่รปภค่ะเราถามว่าต้องกินอะไรพี่บอกว่าไส้ทอด ร้านแรกเลยไส้ทอดค่ะนี่น่าจะเป็นร้านที่พี่บอกนะคะไส้ทอดชิ้นละยี่สิบบาทหุยเสียงกรอบน่ากินมากนี่เป็นไส้หมูเหรอคะ
ไส้อ่อนหมูจ้ะ
ไส้อ่อนหมูว้าว เรามาตลาดนี้หลายรอบมากแต่เรายังไม่เคยกินไส้ทอดเลย เฮ้ย อร่อยมาก หนึบหนึบอ่ะทุกคนน้ำจิ้มอร่อยมากเลยอ่ะอืม อืมอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง ไม่มีกลิ่นเลยทุกคนโอ้ยอร่อยจริงงั้นเราได้ร้านแรกแล้วเราก็ให้ร้านแรกแนะนำร้านที่สองไง
ใช่
หนูขอถามหน่อยได้ไหมคะ อยู่ที่นี่หนูต้องกินอะไรเป็นร้านต่อไปดีคะแนะนำให้หน่อยทางฮูลู่เหรอคะ
อยู่แถวฝั่งโน้นนะคะ
ได้ค่ะทางฮูลู่นะคะขอบคุณค่ะ
ใช่
พี่บอกให้กินถังหูลู่สตรอเบอรี่กับองุ่นไปค่ะตามหาถังหูลู่กันเจอแล้วค่ะทุกคนร้านถังหูลู่
สวัสดีค่ะไม่มีองุ่นเหรอคะวันนี้ งั้นเอาสตรอเบอรี่อย่างเดียวค่ะ
นี่ ถังหูลู่ยี่สิบ
ขอบคุณค่ะ เย้
นี่ค่ะถังหูลู่ที่พี่ร้านไส้ทอดแนะนำมา
อืม
อร่อยเป็นถังหูลู่ที่น้ำตาลไม่แข็งอ่ะไม่บาดปากเลยเฮ้ยเจ้าถิ่นกับเจ้าถิ่นเขาจะรู้กันใช่ไหมว่าอะไรอร่อย เนี่ย อ่ะเห็นไหมน้ำตาลบางมากค่ะทุกคนอืม อร่อยมากถามพี่ดีกว่า
พี่คะหนูถามหน่อยค่ะหนูต้องกินร้านต่อไปอะพี่แนะนำร้านอะไรดีคะ
ร้านข้างเลยเหรอคะโอเคค่ะพี่บอกร้านข้างๆพี่เลยค่ะไปร้านข้างๆคืออะไรไม่รู้
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ยิ่งกินยิ่งถูกปะคะเนี่ย สิบบาท วันนี้หนูไม่ได้จำกัดงบนะคะกี่บาทก็ได้เลยนะคะหรือช่อง
ไม่ไม่เป็นไรเจ้าถิ่นเขาจำกัดให้แล้ว
วันนี้อยากกินของแพงมากไม่มีใครแนะนำหรอคะ
ไม่มีของแพงขายค่ะที่นี่
เพราะว่าที่นี่มีแต่ของถูก
ใช่
เนี่ยพี่เขาทอดใหม่ๆเลย สิบบาททอดใหม่อร่อยแน่เลยอะ
หนูต้องกินไส้อะไรคะ
โอเคค่ะปูอัดอุ้ยนี่ปูอัดข้าวโพดอันนี้ค่ะนี่เอาชิ้นหนึ่งค่ะ
พี่คะแล้วร้านต่อไปหนูกินอะไรดี
ร้านต่อไปไหมคะ
โอเคค่ะร้านต่อไปเราไปร้านข้างๆนะคะ
ขอบคุณค่ะใจดีจังเลยพี่ให้ชิมด้วย
ทำไมถึงตาเหลือกจัง
อร่อยอ่ะอร่อยทุกร้านไม่ได้นะแซนด์วิชยังไม่ได้กินเลย
เอาหนึ่งอันค่ะ
โอ้ไส้แน่นมากนี่ค่ะเราได้ขนมต้มมาแล้วแต่กินแล้วไม่ต้องกินเก็บกลับมา <laughs> แต่ที่ยังไม่ได้กินคือแซนด์วิช โอ้โห ว้าย อืมเฮ้ยมันกรอบมากเลยอ่ะ อืม อร่อยกรอบด้วยดูดูไส้ทะลักปะ อืมสิบบาทเองทุกคน แต่เรายังไม่ได้ร้านต่อไปค่ะโอ้ยมันเป็นการกินไวมากเลยนะผ่านไปสี่ร้านแล้ว
ถูก
เรากระซิบถามพี่ดีกว่าค่ะ
พี่คะพี่คะพี่คะ ร้านต่อไปหนูกินร้านอะไรดี
ถ้าเป็นอาหารหลักๆนะครับหนักก็เป็นเป็นข้าวหมูกรอบครับ
ข้าวหมูกรอบตรงไหนคะ
ใช่ตรงตรงเขาจะอยู่ทางด้านโซนโซนใหม่ครับเขาจะขายของไม่แพงด้วยของละยี่สิบห้าบาท
โอ้
มันจะมีหมูกรอบมีไก่ทอดมีหมูยออะไรเงี้ย
โอเคค่ะ
ลองดูครับ
ข้าวหมูกรอบ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
พี่แนะนำว่าเราต้องไปกินข้าวหมูกรอบค่ะเพราะว่าถูกและอร่อยมากไปเดินตามหาร้านข้าวหมูกรอบต้องเป็นร้านที่ขายยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะ ตอนนี้เราเดินทั่วตลาดแบบทั้งสองฝั่งเลยค่ะตอนแรกพี่มาให้มาฝั่งนี้ใช่ปะเราเดินทั้งฝั่งไม่เจอเราก็เลยเดินข้ามกลับไปฝั่งนู้นค่ะนู่นข้ามกลับไปฝั่งนู้นก็ไม่มีและเราเจอร้านนี้ที่เป็นขายเกี่ยวกับเนี่ยข้าวสันคอหมูย่างข้าวคอหมูย่างคือทุกอย่างยี่สิบห้าบาทน่าจะเป็นร้านนี้นะ
ใกล้เคียงมากสุดแล้ว
ใช่ใกล้เคียงมากที่สุดแล้วแต่ถ้าเป็นข้าวหมูกรอบหาไม่เจอค่ะที่เป็นยี่สิบห้าบาทจะเจอแต่เจ็ดสิบบาทหกสิบบาทก็เลยไม่กินเลยต้องนี่ค่ะเพราะพี่บอกราคามาด้วยไงยี่สิบห้าบาทไงเอา ข้าว คอหมูย่างค่ะข้าวคอหมูย่างอุ้ยน่ากินนะ
อยู่ที่นี่ต้องกินอะไรคะกินอะไรดี
ทานน้ำมะพร้าวไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะ
มิสเตอร์พีค่ะ ร้านจะเป็นร้านสีฟ้า
ร้านสีฟ้าโอเคค่ะ
อะโวคาโด
อะโวคาโดมะพร้าวโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พี่บอกว่าเป็นมิสเตอร์พีนะคะอะโวคาโดมะพร้าวนมสดอร่อยมากโอเคเดี๋ยวขอกินอันนี้ก่อน
หาอะไร
หาร้านมิสเตอร์พีพี่บอกว่าอยู่โซนนี้แหละค่ะขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่ให้ชื่อร้านหนูมาด้วย <laughs> แต่เรากินข้าวร้านพี่เขาก่อนค่ะเราสั่งเป็นข้าวคอหมูย่างยี่สิบห้าบาทอุ้ยหอมมาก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 ๆหอมหอมสุดๆเลยพี่เขาให้แจ่วมาสองแบบค่ะแจ่วปลาร้าและแจ่วไม่ปลาร้านะคะนี่ราดน้ำจิ้มน่ากินมากเลยอ่ะ หืม อร่อยมากพอดีสุดๆพ่อค้าแม่ค้าแนะนำกันเองเราจะเจอแต่ร้านอร่อยต่อไปเราต้องตามหาร้านมิสเตอร์พีนะคะเป็นอะโวคาโดมะพร้าวนมสดถ้าตามหาน้ำกัน อืม
นายบอกว่าจะไปแล้วฮะ
มันอดใจไม่ไหวมันอร่อยมากหมด หืม เดี๋ยวจะเก็บน้ำจิ้มกับข้าวไว้กลับไปกินที่บ้านต่อน้ำจิ้มอร่อยมาก อืมหมดแล้วหามิสเตอร์พีค่ะเฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนเจอแล้วเจอแล้วนี่มิสเตอร์พีพี่บอกร้านสีฟ้า
ร้านจะเป็นร้านสีฟ้า
<laughs> ฟ้ายัง
หรือทุกคนเห็นหลังคาสีฟ้า
ไม่ฟ้า
ก็ไม่มานี่ค่ะร้านนี้ถูกต้องพี่ให้ชื่อร้านมาแต่ถ้าพี่ให้มาแต่ร้านว่าเป็นร้านมะพร้าวสีฟ้าไม่ได้กินร้านนี้แน่ๆเอาอะโวคาโดนมสดมะพร้าวปั่นค่ะนี่จำได้ขึ้นใจมีพี่อีกร้านหนึ่งแนะนำมาค่ะ
นั่นไงป้าย
ใช่ไหนป้าย
นั่นไง
หนูจำหนูท่องมาในประมาณสามวัน
สามวันเลย
อยู่ใน ใช่สิ
สิบนาทีที่แล้วหนูอยู่ตรงนู้นลูก
โอ้ นี่ อันนี้ของจริงกินได้ปะคะเนี่ย
อันนี้ของจริงครับ
ของจริงที่บอกว่าของจริงนี่หู อันนี้ทั้งอ้วนทั้งยาวทั้งใหญ่เลย
เหมือนมาเขือยาว
มันไม่เคยยาวไม่เคยเห็นอะโวคาโดหน้าตาแบบนี้มาก่อนปกติจะเห็นเนาะน้องกลมๆใช่ปะ
ใช่
อะโวคาโดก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 าโดอะโวคาโดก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 าโด อะโวคาโดกาโดจะเต้นจนกว่าจะได้ของกินพี่บอกว่าเดี๋ยวพี่รีบเอาให้เลยจะได้ไปไกลๆจากหน้าร้านพี่ ขอบคุณค่ะว้า โหแล้วพี่ให้อะโวคาโดทั้งชิ้นอยู่ในนี้แล้วก็มีมะพร้าวอีกแล้วก็น้ำอะโวคาโดเอากินสิคะรออะไร อร่อยมาก
แล้วล่มมาเหมือนสั่งได้เลย
แล้วที่ลงไปแล้วอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะทุกคนหวานมันๆแล้วก็หอมมะพร้าวแต่เป็นความมันของอะโวคาโด ตั้งแต่กินมายังไม่ได้พูดเลยว่าอันไหนไม่อร่อยหรือว่ายังไม่มี
อืม
react ที่แบบเฉยๆหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่
อันนี้ react แบบตาลุกวาวตลอดไป เดี๋ยวถามพี่ก่อนว่าร้านต่อไปร้านไหนเด็ดพี่ขา ร้านต่อไปหนูกินอะไรดีคะพี่คะ
เออแนะนำข้าวแจ่วคอหมูย่าง
พี่หนูเพิ่งมาจากร้านนั้น พี่ร้านแจ่วแนะนำมาร้านนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นกับข้าวอีกร้านก็เป็นกะเพรา
ข้าวกะเพราเหรอคะยี่สิบห้าบาทโอเคค่ะ
อร่อย
อร่อยเหรอขอบคุณค่ะ
แสดงว่าเนี่ยสองร้านนี้คือเด็ดจริง
แนะนำกันไปแนะนำกันมา
ต่อไปพี่บอกว่าร้านกะเพราอร่อยและยี่สิบห้าบาทอีกแล้ว พี่บอกซอยนี้แหละค่ะไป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 
กะเพราหน่อยนะหมดแล้วเหรอคะ
ค่ะผัดขึ้นไม่ทันค่ะ
ผัดไม่ทันเลยค่ะทุกคนดูสิ นี่ค่ะหมด โอ้ตอนนี้อยู่ในกระทะอยู่ใช่ไหมคะไอ้มาแล้วมาแล้วมาพอดีเลยโอ้โห เอาหนึ่งกล่องค่ะโอ้โห ใจหายแวบนึกว่าจะไม่ได้กินซะแล้ว อันนี้คือกะเพราหมูสับใช่ไหมคะ โอ้ยี่สิบห้าบาทเหรอคะเนี่ย น่ากินมากมากเลยอะทุกคนเป็นหมูสับแบบบดละเอียดอะขอบคุณค่ะ เย้นึกว่าจะไม่ได้กินแล้วทุกคนใจหายแวบเลยจะไม่ได้กินของอร่อยเนี่ยเห็นไหมการันตีได้เลยว่าอร่อยจริงเพราะว่าหมด
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะต่อไปหนูกินร้านอะไรดีคะ
ต้มเลยค่ะ
ร้านเดียวคะ
ใช่
โอเคค่ะพี่ขยับไปอีกหนึ่งร้านค่ะขอบคุณค่ะเดินมาไม่ไกลตรงนี้เลยนี่พี่ซื้อมายังไม่ได้กินเลย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูซื้อหนูกินให้ดู
เอาแบบพี่เขาเลยอะค่ะ
<laughs> ทำไมไม่สั่งเอง
ก็พี่เขาแนะนำมาเราก็กินแบบพี่เขาเลยไงในเมื่อพี่ยังไม่ได้กินเดี๋ยวหนูกินให้ดู
อ๋อมีอะไรบ้างคะเนี่ย
หมูล้วนหมูเห็ดเข็มทองหมูสาหร่ายคือพี่เหมาหมดเลยหมูกุ้งเอาละกินไงให้หมดคะหืม โอ้ น่ากินมากมากเลยเท่าไหร่คะ
หกสิบบาท
หกสิบบาทขอบคุณค่ะ ขนมจีบที่ไม่รู้ว่ามีจีบอะไรบ้างแต่จีบเราได้นะคะจีบได้เลย
ฮัลโหลอะไรนะพี่หัด
เราไม่พูดถึงขนมจีบเราจะไปจีบอะไรดีกว่าเราจะมากินจีบนี่ดีกว่า <laughs> ทุกคนนี่อุ้ยโอ้โห แค่ชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วมั้งคะเนี่ย อืม ทำไมอร่อยขนาดนี้ ไม่แปลกเลยที่เขาจะแนะนำให้กันละกัน นี่ข้างในเป็นกุ้งตัวเป็นๆเลยนะกุ้งเป็นตัวอยู่ในนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นไส้หมูปูอัดนี่ไส้หมูปูอัด อร่อยมากๆเลยค่ะ กินไม่หยุดเลยอ่ะ จะบอกว่าที่อร่อยมากๆแล้วว้าวมากๆคือน้ำจิ้มไม่ใช่จิ๊กโฉ่วเขาเป็นเหมือนน้ำจิ้มแบบเผ็ดๆแล้วก็ผสมน้ำดำอ่ะ
อืม
มันมีความหวานหวานหอมๆแล้วก็เค็มๆเปรี้ยวนิดเดียวอ่ะทุกคนอร่อยจริง กินไม่หยุดเลยเนี่ยนี่ไงเห็ดเจอคุณเห็ดแล้วเห็นไหม
เห็น
โอ้สุดยอดแต่เรายังไม่ได้กินกะเพรานายน้อยค่ะอันนี้ชื่อร้านว่าจีบกันสัญจรนะคะลูกละห้าบาทสิบบาทค่ะทุกคนอันนี้ต้องมากินอร่อยจริงสุดยอดยังไม่หยุดพูดเลยนะเนี่ย แล้วนี่ยี่สิบห้าบาทว้ายดูดิทุกคน น่ากินไหม
สุดๆ เป็นไงคะ
คนเราจะกินข้าวหนึ่งมื้อกี่กล่องก็ได้ หืมร้านที่พี่ๆนะคะแนะนำกันเองสุดยอดอร่อยอร่อย ขอถุงใส่หน่อยได้ไหมคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สุดๆอร่อยจริง
พี่คะหนูขอชื่อช่อง
ๆได้ค่ะเออแลกกันได้ไหมคะขอร้านเด็ดร้านต่อไปหน่อยได้ไหมคะกินอะไรดีคะที่นี่
ตรงข้ามเลยค่ะ
ตรงข้ามเลยเหรอคะ
ขนมไข่เต่า
ขนมไข่เต่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ เขาแนะนำว่าร้านขนมไข่เต่าของตรงข้ามเลยค่ะอร่อยขนมไข่เต่าทุกคนขนมไข่เต่าสูตรเจ้าเก่านครปฐมทอดจากน้ำมันมะพร้าวสดใหม่ชุดละสามสิบบาท เอารวมเลยค่ะเพราะว่าน่ากินทุกสีเลยทุกคนนี่ใบเตยอันนี้มันม่วงอันนี้แครอทและอันนั้นมันเทศและอันนี้มันสวย
ฮะ
<laughs> ได้ขนมไข่เต่ามาแล้วค่ะทุกคนเอามาทุกสีเลยเอาสีนี้ดีกว่าเพราะว่ามันดึกแล้วมันง่วง แกหน่อยดิแกหน่อยมันง่วงเร็วๆ
มันม่วง
อ๋อ มันม่วงค่ะทุกคนไม่ใช่มันง่วง
ขับเมื่อไหร่อีเมลมาค่ะ
นี่ค่ะรสมันง่วงนะคะ อืมอร่อยเฮ้ยอร่อยจริงมันแบบว่ากรอบนอกนุ่มในอะทุกคนนี่ค่ะ แครอท เฮ้ยอันนี้ดีกว่า
แครายเหรอ
ไม่แคร์ลงแคร์ลายอะไรทั้งนั้นอันนี้แครอทค่ะ
แคร์แบร์ค่ะ เนี่ยในกล้องเนี่ยเหมือนแคร์แบร์
อันนี้คือสีเขียว อุ้ยสีเขียวหอมมากหอมใบเตยหอมมะพร้าวด้วยอืม
อย่ากินหมดนะ
ลมเย็นทำไมคะ
รอกินอยู่นะ
กินร้านเด็ดวันนี้คือเด็ดทุกร้านจริงๆอิ่มมากแล้วก็ happy มากดูดิลมยังรู้งาน อิ่มอร่อยลมพัดเย็นสบาย <laughs> ทุกคนแต่เอาจริงๆนะเป็นร้านที่แม่ค้าบอกต่อร้านที่แม่ค้าแนะนำคืออร่อยจริงๆ
ใช่
คือเราว้าวทุกร้านเลยแล้วเป็นร้านที่เราแทบจะไม่เคยกินเลยตั้งแต่มาที่นี่อ่ะ
ถูกต้อง
มันแบบเปิดประสบการณ์ใหม่มากเลยอ่ะเอาจริงๆอยากมากินอีกนะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าถ้ากระแสตอบรับคลิปนี้ดีอีกเราจะมาให้เจ้าถิ่นเขาแนะนำอีกค่ะทุกคนถ้าตลาดไหนมีของอร่อยคอมเมนต์มาบอกนะคะไปแล้วค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ bye bye อ๋อทุกคนค่ะแล้วอยากจะบอกว่าต่อไปนี้ช่องเราจะลงคลิปแค่อาทิตย์ละหนึ่งวันก็คือวันอังคารหกโมงห้านาทีเหมือนเดิมนะคะเราจะไม่ลงคลิปวันศุกร์แล้วค่ะถ้าใครคิดถึงก็ไปดูในนี้นะคะ จริงๆเนี่ยในเนี้ยเด็ด แต่ในนี้ก็ยังลงอยู่นะ อย่าลืมนะคะวันอังคารหกโมงห้านาทีนะคะ มาเจอกัน ถ้าคิดถึงกันก็ไปที่นี่ค่ะ ลงทุกวันเลย บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ